สวัสดีครั
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องโยฮันโยชินะคะ
บ แล้วก็ โยฮันโยชิฟาร์ม
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนโยชิ เราอยู่กันที่จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
โรงแรมจังหวัด
จังหวัดอะไร
บุรีรัมย์
และอยู่ที่โรงแรม
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอมารี
อมารีบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ใช่แล้ว เพราะว่าคืนนี้เขาจะมี
ดูบอล
แมตช์ชิง ใช่ แมตช์ชิงระหว่าง
ไม่ใช่แมตช์จริง
เรียกว่าอะไร
การดูบอล
ดาร์บี้แมตช์
ดาร์บี้แมตช์ระหว่าง
แห่งอีสาน
บุรีรัมย์กับ
นครราชสีมา
นครราชสีมาใช่
FC
ดังนั้นเพื่อความสะดวกในการเดินทางนะคะ วันนี้ครอบครัวของแมรี่ก็เลยมาพักกันอยู่ที่อมารีบุรีรัมย์ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้แมรี่จะพาเข้าไปแนะนำในห้องพักกันนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงกันค่ะ โดยมีเจ้าพิธีกรตัวน้อยนะคะเป็นผู้นำทางค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันดีกว่ามาเราเริ่มตั้งแต่ตรงประตูเลยเนาะ
ทำไหมครับ
ที่นี่เป็นโรงแรมอะไร โรงแรมแนวฟุตบอลแห่งเดียวในประเทศไทย
ไป ตามเลยค่ะพิธีกรค่ะ
ใช่ครับ ทำเลยครับ
อ่า มีที่จอดอย่างนี้ด้วยเหรอ
เข้ามาน้องโยชิจะเห็นอะไรคะ
ทีวี แล้วก็เริ่มจากเขียนอันนี้
ฮะ
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เรียกว่าอะไร
ที่วางกระเป๋า
ใช่นี่บอกไปที่ทางทั้งเพื่อนๆเลย
นี่คือที่วางกระเป๋านะครับอย่างแรกที่อยากเจอ
ใช่แล้ว มาคุณแม่เพิ่มเติมเนาะเข้ามาใช่ไหมตัวห้องก็มีขนาดแบบว่ากว้างขวางนะคะ ขนาดกำลังดีสำหรับแบบครอบครัวอย่างเราที่มี4คนนะคะ เข้ามาอย่างแรกก็อย่างที่น้องโยชิว่าค่ะ จะมีเบวางกระเป๋าค่ะ ขนาดกว้างขวางเนาะเพราะวันนี้คุณแม่เอากระเป๋ามาก็ไม่เล็กนะคะ
สีเดียวกับบุรีรัมย์เลยกระเป๋า
ใช่แล้วเราจะมาเชียร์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 
คืนนี้เราเชียร์ทีมอะไรยูชิ
เราเชียร์ทีมอะไร
เชียร์ทีม
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเย้
เดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อกันนะ
ใช่
ครับ
ถัดจากที่วางกระเป๋านะคะก็จะมีโทรทัศน์ค่ะนี่เลยแล้วก็ ตรงนี้คือสิ่งใดใครเอาการ์ดมาวางไว้ อ๋อเป็นมินิบาร์ค่ะนี่ไงเป็นแบบสไลด์ด้วย ก็จะมีกาน้ำร้อนมีแก้วน้ำต่างๆค่ะแล้วก็มีตู้เย็นเนาะ
โอ้
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ตึกใหม่ไหมล่ะ
ตู้เย็น นี่ไง ตู้เย็นเพียบพร้อมนะคะ มีน้ำให้นะคะ โอเคปิดก่อนปิดก่อน
ไม่ จบใหม่มา
ถัดจากตู้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะค่ะโต๊ะอเนกประสงค์ก็เอาไว้เขียนไว้ทำทุกอย่างที่อยากจะทำนะคะแล้วก็
ไม่รู้อะอะไร
มีแสงไฟส่องลงมาค่ะ ค่อนข้างสะดวกนะ โยชิโยชิแล้วฝั่งตรงข้ามกับโทรทัศน์แล้วก็โต๊ะเนี่ยคืออะไรครับ
เตียงใหญ่มากเลย
ขนาดกี่ฟุต
6 ฟุต
เรานอนได้ทั้งครอบครัวเปล่า
นอนได้ทั้งครอบครัวเลย
มาเร็วมันนุ่มไหมนุ่มไหมไหนลองดูเร็ว
นุ่ม
นุ่มมากเลยเฮ้ย อะไร อะไรอ่ะ
หมอนตาบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ใช่แม้กระทั่งหมอนของเขานะคะก็ยังทำเป็นนี่เลยสัญลักษณ์ตาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะและไม่ใช่มีแค่หมอนด้วยนะมีอะไรอีกรู้เปล่าคุณแม่สังเกตเห็นข้างๆเตียงคืออะไร
โคมไฟ
อะไร ใช่แล้วโคมไฟ
ก็มีรูปอยู่ใน
โคมไฟตั้งโต๊ะทั้งสองด้านนะคะนี่ไงไหนเอามาเร็วมาให้เพื่อนๆดูนี่ไง
บุรีรัมย์ นี่ไงตาอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ใช่แล้วมีสองด้านเลยแล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นน้องโยชิสังเกตเห็นข้างหลังนี่เปล่า
ใหญ่ เห็น
มีกองเชียร์เป็นร้อยอ่ะ
ใช
เนี่ย
่
เร็วเฮ้
รอเชียร์เราอยู่ เห็นไหม
เฮตามกองเชียร์เลย
เฮ้ ซึ่งเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปเจอเราจะไปอยู่ในสนามแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะถัดจากตรงเตียงนะคะมุมตรงเตียงเนาะมันก็จะมีมุมนี้
ใช่
มุมนี้นี่
เดเบส
ใช่ daybed นั่นเองเอาไว้นั่งชิลแบบว่าดูสระว่ายนอกแล้วดูวิวข้าง
ห้องเราเป็น pool side เลยนะเปิดเราไปเล่น
นอก
pool ได้เลย
ใช่แล้วซึ่งวันนี้ฝนตกนะคะ อ๋อเขาจริงนี่ตรงนี้ข้างนอกค่ะ ด้านนอกเนาะก็เหมือนมีแบบว่า bed เอ้ยสำหรับให้แบบนั่งสูดอากาศด้านบริเวณด้านนอก แต่วันนี้
ถ้าฝนไม่ตกก็ลงไปเล่นน้ำได้เลย
ใช่แต่วันนี้เราคงแบบว่าถ่ายได้แค่นี้ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ แล้วเนี่ยแม่ลี่สังเกตเห็นตรงนี้ด้วยนะ
Connecting room
ใช่แม่ลี่ว่าเป็น connecting room
ไม่รู้
แล้วก็นี่เลย
จดหมายจะส่งมาก็ไม่รู้
อันนี้
ไหน
เป็นประตู connect เปิดออกไปสู่ด้านนอกค่ะเดี๋ยวนะ
ไปก่อนไปก่อน
Please do not leave นะคะ children โอเค นี่เลยเราออกมาดูตรงนี้นิดนึง
อืม
นี่เลยมันก็แบบ connect กับด้านนอกเลยค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าแบบว่า
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
วันนี้ฝนไม่ตกเนาะแล้วเราอยากว่ายน้ำอย่างเงี้ยเราก็แบบเดินออกจากตัวห้องแล้วก็กระโดดลงตู้มลงสระว่ายน้ำได้ทันทีทันใดค่ะ
คุณแม่
บรรยากาศวันนี้ดีมาก ฝนตกแต่ว่าอากาศเย็นสบายชุ่มฉ่ำค่ะ เดี๋ยวเราอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าห้องน้ำที่นี่เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่าไปเร็ว เร็ว ไหนน้องโยชิพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำหน่อยสิห้องน้ำอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นครับตามมาเลยครับ นี่ครับ1 2 3
โอ
เป็นไงห้อง้น้ำมีอะไรบ้างครับห้องน้ำมีอะไรบ้างครับ
ม
โยชิเห็นอะไรบ้างครับ
ล้างีมือใช่ไหม
อ่างล้างมือ
อ่างล้างหน้า
อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ผม ไม่รู้จักจริงๆ อย่า
ก็มีอุปกรณ์มาแบบเตรียมให้พร้อมเนาะ
มีสบู่ด้วย
ใช่ไม่มีอ่างน้ำนี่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 
ดูสิ มีสบู่ด้วยสิ
ห้องน้ำก็ไม่ ขนาดกระทัดรัดเนาะไม่ได้ว่าใหญ่มากแต่ว่าก็มีแบบ shower ให้เนาะมีเลือกทั้งแบบสองแบบเลยใช่มี
Rain shower
rain shower กับ shower ธรรมดามีสบู่แชมพูเตรียมให้เรียบร้อย
ดูนี่สิ ดูนี่สิครับ มีสบู่ด้วย เวลาล้างมือเสร็จเวลาล้างมือแล้วอยากฟอกสบู่กดได้
ใช่ แล้วก็มีแบ่งโซนแห้งกับโซนเปียกอย่างชัดเจนค่ะด้วยกระจกนะคะ partition ใช่เนี่ย
ก็ขนาดกำลังดีเนาะ
ชัดเจน ใช่ขนาดกำลังดีกระทัดรัดค่ะ
ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวดีกว่า ไปซื้อเสื้อแล้วก็แปลงร่างเป็นยูบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันเถอะ
ใช่แล้ว แมตช์วันนี้กี่โมงนะคะคุณพ่อ
เตะ1 ทุ่มครับตอนนี้4 โมงกว่า
1 ทุ่มโดยเวลา
มากินข้าวกันนะครับ